งอใส่ฟรีด้วย โอเคนะผมแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ในรายการ Phon Banru กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสร้าง เออเขาเรียกอะไรนะ เครื่องซักผ้านะครับ โอเคมาเริ่มที่การสร้างกันเลย ยัง เดี๋ยวเตรียมของแป๊บ อ่าเรามาเริ่มวิธีการสร้างกันเลยนะครับ รอบแรกนะครับให้เราทำกาอากาศก็ได้นะครับแต่นี้ผมจะทำขุดนี้ให้มันเหมือนกับด้านนู้นนะครับ คือให้เรานะครับเหมือนกันนะครับ คือวาง เรียกว่าอะไร hopper นะครับ วาง อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็วางกล่อง วางกล่องก่อนนะครับ ขอไปครับ ตรงนี้ เฮ้ย กล่องตรงนี้นะครับ hopper มาอย่างนี้นะครับ ต่อมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ต่อลงล่างนะครับ slab แป๊บนึง slab หน่อยนะครับ จากนั้นนะครับไปวางจากกล่องวางเป็น dispenser นะครับ ขึ้นข้างบน หน้าบนวาง hopper กด shift แล้วก็ชี้ไปทาง dispenser นะครับ แล้วก็วางบล็อกปกตินะครับ จากนั้นก็ให้วางอันนี้ปิดนะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้ว แค่นี้ครับ แล้วก็ตกแต่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตกแต่งกันเลยดีกว่า นี่คืออุปกรณ์นะ บางคนตกแต่งไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ของผมนะครับ อันแรกนะครับ คือทุกบางข้างกล่องระวังเป็น redstone นะครับ ตั้งเป็น block of kill นะครับสองอันตรงข้าง hopper นะครับ แล้วก็ วางบันไดทั้งสองด้านนะครับหันหน้าไปทางนี้นะครับ hopper จากนั้นให้เราวางบล็อกตรงนี้นะครับ เออไม่ต้องวางครับ ให้เราเอา piston นะครับมาวางไว้ตรงข้างกำแพงนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราวาง button นะครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ จากนั้นให้ ให้เรากดอันนี้แล้วก็รีบกดอันนี้นะครับปึ๊บมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ เป็นสูตรนะมันเป็นสูตร โอเค you know เสียงแหบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี้อย่างนี้ อย่างนี้ กดอย่างนี้กด กดอย่างนี้กดอย่างนี้ปรับ ก็จะไปอยู่ตรงล็อกนะครับจากนั้นก็ให้เอาบล็อก of iron นะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่จริงผมทำ fail เนี่ย ช่างมันเถอะ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรา หาบล็อกต่อมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ โคตรเกลียดเลยเวลาอย่างเงี้ยครับ ดูดิ ติดอีกกู นะครับผมไม่ชอบเลยเวลาอย่างเงี้ย มานั่งทุบกด กระทุบตรงนี้ทิ้งไปครับ แล้วก็เอา button นะครับมาวาง เอา item frame มานะครับ แล้วก็ถังน้ำ จะให้เรา ปิดด้วยบล็อกอย่างนี้ครับ ต่ออย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่คือตู้เสื้อผ้าของผมนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ นะแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราลอง test กันเลยดีกว่า
ที่นี่หรือเปล่านะ ที่เขาเครื่องซักผ้า จ่ายตังค์ไหมเนี่ย ใส่เลยสองอัน จะ โดนตำรวจนะเนี่ย โอ้โหซักได้ใช่ไหม หนึ่ง สถานที่ที่สะอาด กดไปเรื่อย โอเคใส่เสื้อ น่า
แค่นี้นะครับ เราก็จะใช้งานเจ้าเครื่องซักผ้าได้แล้วนะครับ อ้อผมลืมไปอย่างหนึ่ง ให้มันดังลงไปด้วย ลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ นี่ก็เจอกันครับ